พี่น้องครับสำหรับกิ่งตอนผักหวานป่าพันยอดสีทองใบใหญ่ของเรานะฮะ รากสวยๆแบบนี้รากเต็มๆแบบนี้ ถ้าพี่น้องอยากได้ก็ ลองทักทายมาดูนะฮะ ผมเคย บอกพี่น้องแล้วว่าเราจะเน้นคุณภาพนะฮะเราจะเน้นคุณภาพ ของรากเป็นหลัก พี่น้อง ลองดูนะครับเห็นนะฮะ สวยงามรากเขาแข็งแรง ได้มาตรฐานพร้อมปลูกนะครับ ถ้าพี่น้องอยากได้จริงๆก็ทักมานะครับแต่พี่น้องต้องรอนะฮะรอตามคิวจอง เพราะว่า เราจะส่งให้พี่น้องก็ต่อเมื่อรากเขาได้มาตรฐาน พร้อมปลูกแล้วนะครับ ท่านถึงจะประสบความสำเร็จ 90-100% นะครับในการนำไปปลูกนะฮะอันนี้คือกิ่งตอนผักหวานป่า พันยอดสีทองใบใหญ่ นะครับ สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ จะ เน้นหนักไปในเรื่องของรากที่ได้คุณภาพ ได้มาตรฐานพร้อมปลูกนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องมั่นใจได้เลยนะฮะนำไปปลูกแล้วอัตราการรอด 90-100% นะครับก็ฝากขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่สนใจแล้วก็ติดตามพร้อมทั้ง ลองไปทดลองปลูกกันดูในเรื่องราคานั้นก็สอบถาม รายละเอียดนะฮะ เพิ่มเติมได้นะครับ เรามีบริการ หลังขายด้วยทำเป็นคลิปวิดีโอ เพื่อ ส่งไปให้พี่น้องนะครับ ในแต่ละวันนั้นเราจะมีพี่น้องนะฮะ หลายๆที่นะครับ เดินทางมา เรียนรู้นะครับ ที่สวนของเราเพราะสวนของเราได้รับ การแต่งตั้งจากทางราชการ ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับและเป็น แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะฮะของ จังหวัดสระบุรีของเรา ดังนั้นถ้าท่านอยากได้พันธุ์ผักหวานป่าจากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อก อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีก็ติดต่อเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น เมล็ด เป็นกิ่งตอนนะครับ เราก็ ยินดีนะฮะที่จะ นำไปส่งให้พี่น้องนะครับ เพราะ พี่น้องหลายท่านมั่นใจนะฮะ ได้นำไปปลูกแล้วก็ ประสบความ สำเร็จกันหลายท่านเลยหลายจังหวัดด้วย นะครับก็มีการ ตอบกลับมาให้ทางสวนได้รับทราบกันนะครับ ครับสุดท้ายก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ เราจะนำสิ่งที่ดีๆมาเสนอ ให้พี่น้องได้รับชมกันในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมามีความสุขนะครับ สวัสดีครับ